ขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง หมอณามาแนะนำค่ะ วันนี้มีอะไรเราไปดูกันค่ะ
วันนี้หมอณาจะพาแกงขี้เหล็กสำหรับผู้ป่วยที่นอนไม่หลับ หรือท้องผูก วิธีทำ
เอาน้ำยะนางใส่หม้อใส่เครื่องแกงที่เราโขลก ตะไคร้ที่เราใส่ขี้เหล็กที่เราต้มไว้แล้วลงไป แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่ก็จะเป็นผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ปลาร้านิดหน่อย ตาลทรายนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักนะ ผักนี้เขาจะใส่ไอ้ผักเนื้อแข็งลงไปก่อน ถ้ามีฟักทองเราก็ใส่นะ มีข้าวโพดก็ใส่ แต่นี้มีแครอทแทนก็ใส่ไป ขาดไม่ได้มะเขือพวงค่ะ ใส่บวบหอม ใส่ผักใบอ่อนลงไปเลยค่ะ นี่เราจะยกลงจากไฟเลยนะ เพราะถ้าเรายังตั้งไฟอยู่เนี่ย สีผักมันจะซีดนะ เราก็ปิดฝาหม้อรอ
เมื่ออาหารสุกก็ตักเสิร์ฟ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม